สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายหมอปลายพายกระซิบ หรือภิกษุณีปาย ทำนายขนลุก ภัยพิบัติ เรื่องใหญ่โต โศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติใหญ่ๆโตๆที่ทำให้โลกมนุษย์ต้องจารึกไว้ จะมีเกิดขึ้นในยุคนี้ ที่พวกเราต้องเห็นไหม ภิกษุณีปายกล่าวว่า ขณะที่โลกมนุษย์ต้องจารึกนั้น แบบมีคนตายเป็นร้อยเป็นพันยังไม่มี แต่มีเหตุที่ต้องจารึกว่าภูเขาไฟที่นี่ระเบิด ที่นี่น้ำทะลักรุนแรง มีแผ่นดินทรุดขนาดหนัก มีบ้านเราหรือเปล่า หมอปลายกล่าวว่า บ้านเราน่าจะโดนปลายแถว เพราะว่าท่านยมเคยพูดถึงเรื่องควันที่จะทำให้เดินทางลำบาก มีการยกเลิกไฟล์เที่ยวบินไปแล้ว 4-5,000 ไฟล์ก็เกิดขึ้นแล้วเหมือนกัน ก็ภูเขาไฟระเบิดเขม่าไปครึ่งซีกโลกเลย บินไม่ได้ อาจจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหม หมอปลายกล่าวว่า มันมีอีกเพราะมันคือผลต่อเนื่อง เรื่องของคนวงการบันเทิง ภิกษุณีปายกล่าวว่า ปีนี้คนแต่งงานเยอะ ข่าวดีเยอะ คนปกติจะอิจฉาดารากันเยอะ แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องมองมุมกลับ มันไม่ได้สวยหรูไปหมดทุกอย่าง จริงๆน่ะ เตือนในเรื่องของวงการบันเทิง ต้องเตือนในเรื่องของเด็กสมัยใหม่ด้วย อาชีพอื่นยังมีอีกเยอะ อย่าเป็นแต่ดารานักร้อง ยูทูบเบอร์ ซึ่งจะขาดประชากรในการทำมาหากิน บางครั้งถ้าไม่ดังขึ้นมามันเครียด โรคซึมเศร้าก็มา แต่อาชีพน่ะ มันหายไปเยอะในโลกใบนี้ ความคืบหน้าสววันชัยฟันเปรี้ยง 19 เมษาดาวพฤหัสย้าย คุณธรรมจะกลับมา ชาวประชาจะรุ่งเรือง 5 เมษายน นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภา โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ระบุว่า 19 เมษายน ดาวพฤหัสย้าย คุณธรรมจะกลับมา ชาวประชาจะรุ่งเรือง ขอพูดเพื่อความชัดเจน เกี่ยวกับดาวพฤหัสจะย้ายราศีในช่วงดึกของวันที่ 19 เมษายน 2566 จากราศีมีน ซึ่งเป็นวินาศกับดวงเมือง เข้าสู่ราศีเมษ ที่เป็นคุณกับดวงเมืองในตำแหน่งราชาโชค ซึ่งเดิมเป็นวินาศก่อให้เกิดความวุ่นวาย ขัดแย้งแตกแยกไม่มั่นคง ไม่มีเสถียรภาพ เกิดวิกฤต ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งเศรษฐกิจและสังคม ต่อแต่นี้เมื่อย้ายเข้าราศีเมษที่เป็นคุณกับดวงเมือง จะตรงกันข้ามกับที่ผ่านมา คือคุณธรรมจะกลับมาชาวประชาจะรุ่งเรือง เหตุบ้านการเมืองจะเป็นไปดังนี้ 1. อำนาจเก่า คนเก่าจะถูกบดขยี้ด้วยอำนาจใหม่คนใหม่ ที่เป็นความหวังใหม่ของประชาชน 2. การปฏิวัติรัฐประหาร ทั้งการปกครองที่ไม่เป็นไปตามทำนองครองธรรม จะไม่มีทางเกิดขึ้นอีก 3. รัฐธรรมนูญและข้อกฎหมายต่างๆ ที่เป็นหลักของบ้านของเมือง จะต้องถูกแก้ไขปรับปรุงให้ตรงไปตรงมา อยู่ในทำนองครองธรรม 4. กระบวนการยุติธรรมจะเดินหน้าทำหน้าที่ ด้วยความเข้มแข็ง เป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนอย่างแท้จริง 5. พระสงฆ์องค์เจ้า เหล่าอารัชชีที่นอกรีด นอกรอย จะถูกขจัดออกไป การบริหารจัดการกิจการคณะสงฆ์ที่ย่อหย่อน อ่อนแอก็จะถูกกระชับกำกับให้ดีขึ้น 6. การโกงกิน ทุจริตคอร์รัปชันจะถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้น เข้มงวดกวดขัน ทั้งข้าราชการนักการเมืองจะกระเด็นมีให้เห็นก็ในคราวนี้ 7. ดาวพฤหัสจะอยู่กับราศีเมษดวงเมือง1 ปี เป็นการ reset ประเทศ reset การบริหารจัดการ เป็นปฐมบทของความเจริญรุ่งเรือง ก้าวข้ามความขัดแย้ง เกิดความปรองดองสมานฉันท์ ต่อแต่นี้จะอยู่ในเรือนกระดุมพระ เศรษฐกิจ การเงิน การคลัง และการค้าจะดีขึ้น เงินทองของประชาชนจะคล่องตัว ลืมตาอ้าปากกันได้ทั่วถึง ใครจะเป็นรัฐบาล ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ดวงดาวเขาไม่ได้บอก เพียงแต่บอกว่าคนเก่า อำนาจเก่า ไม่ได้เป็น ถูกบทขยี้ เรื่องเก่าของเก่า ถูกเขย่าทิ้ง เริ่มต้นกันใหม่ สดใสกว่าเก่า อย่างแน่นอน เมื่อดาวพฤหัสนำโชคนำชัยมาเยี่ยงนี้ ก็ต้องมีพิธีต้อนรับตามตำรับโบราณ ประเพณีวัดไก่เตี้ย เขตตลิ่งชัน จึงได้จัดพิธีสวดนพเคราะห์ในวันที่ 19 เมษายน เวลา 19 นาฬิกา ฤกษ์งามยามดีมารับโชครับชัยร่วมกันนะครับ เปิดคำทำนายหมอนิด ย้ำชัดบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หมอนิดเผย นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 มีเพียง2 ปอเท่านั้น ปอที่ 1 คือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองลงมาคือปอที่ 2 คือบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คงไม่มีคนอื่นที่มีบารมีมากกว่า2 ปอที่กล่าวขึ้นมานี้ ถึงแม้พรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ถ้าไม่ส่งราชรถไปเชิญพลเอกประวิตรมานั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยก็ไม่สามารถฝ่าด่านสว 250 เสียงไปได้ ผมจึงให้พลเอกประวิตรเป็นเต็งหนึ่ง สิทธิ์สายรุ้ง แต่ก็สงสารสังขารที่ควรจะระวังในเรื่องของสุขภาพให้มากๆ ทั้งปีนี้และปีหน้า 2567 อย่าประมาทเป็นอันขาด บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เกิด 11 สิงหาคม 2488 วันเสาร์ปีระกา อายุ 77 ปี มีดิถีธาตุน้ำ ปีนี้ดวงดี มีโอกาสที่ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เต็มตัว แต่พอเข้าปี 66 ซึ่งเป็นปีเถาะ จะมาชงกับปีระกา แถมอายุ 78 ก็เจอ2เด้ง ทั้งเจอปีชงทั้งเจออายุให้โทษอีกท่านควรจะระวังในเรื่องของสุขภาพให้มากๆดวงของบิ๊กป้อมจะไม่ดีติดต่อกัน2ปีคือปี 2566 เจอปีชงและอายุให้โทษพอเข้าปี 2567 ธาตุน้ำของท่านน่ะจะถูกธาตุดินกักไว้จึงต้องระวังให้มาก ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพายกระซิบหรือภิกษุณีปาย เล่านิทานโงเห้งลุงเปลี่ยนไปดวงดิ่ง หมอปลายพรายกระซิบปัจจุบันสถานภาพนักบวช ภิกษุณีสุทัศนาเล่านิทานก่อนการเจาะดวงลุงโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ โงเห้งเปลี่ยนผิดเวลาดวงแป๊ก หมอปลายบอกว่าเห็นหีบตั้งแต่ลุงเจ็บมือ คุณลุงนั้นมือบวมคือ มีครั้งหนึ่งน่ะได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะก็รอเพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บจะเกิดอะไรแน่นอนหลังจากนั้นพอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บเห็นละยังหน้าตึงมากไม่มีรอยตีนกาเลย ตึงจนคิ้วเด้งเลยน่ะ โงเห้งมันมีความสำคัญกับชีวิตและเรานั้นต้องดูช่วงชีวิตว่าเราควรจะทำหน้าตึงหน้าเหี่ยว ผมยาวผมสั้นเมื่อไหร่ ทีนี้ เหมือนท่านทำผิดเวลา ดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 1. จะต้องเจ็บตัว 2. จะต้องถูกคนหักหลัง 3. คือสิ่งที่เตรียมไว้มันจะล้มเพราะฉะนั้นน่ะ ประมาณเดือนเมษายนพฤษภาคมสิ่งที่ท่านหวังเอาไว้ อาจจะไม่ได้ดังหวังตอนนี้น่ะดวงเขาแผ่วแผ่วลงเยอะแล้วก็ข้างในน่ะเริ่มจะไม่ค่อยเอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในคือข้างในไหนแต่รู้ว่าลุงพูดอะไรมาคำพูดเหมือนเป็นลม มันไม่มีความแข็งแกร่งและ ก็คนที่เขาวางไว้ว่าจะมาช่วยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าของสีอะไรทั้งหลาย ทั้งหมู่ไหนหมู่ไหนมันไม่ได้ตามที่เขาวางเอาไว้ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วว่า มีคนหักหลังเขาด้วยปีกับอายุ กับทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้น่ะท่านแพ้พรรคสีแดงแพ้ตั้งแต่ทำหน้า โงเห้งมันเปลี่ยนดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วยเรื่องของนโยบายทุกอย่าง มันเป็นสิ่งสำคัญซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางของทีมแดงที่เขาน่ะพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ โรคหัวใจถามหา ถ้ารักลุงต้องบอกว่าลุงพักเถอะเหนื่อยไม่พอเสียใจเป็นโรคหัวใจด้วย เพราะว่าเกณฑ์ปีนี้โรคหัวใจขึ้น เพราะดูแล้วว่าสุขภาพของลุงปีนี้คือหนักมากคือหน้ายิ้มไว้ก็สงสารเหมือนกันก็เป็นห่วงใยก็อยากให้พักผ่อน การถอยมาหลายๆก้าวอาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้นจริงๆนะถอยตอนนี้นะจะง่ายกว่าเพราะถ้าถึงเวลา 2-3 ปีข้างหน้าเขาไม่ได้โดนยำปกติแต่เขาน่ะจะไม่มีใครคุ้มแล้ว ทีนี้น่ะก็คือนอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายไปเองตามอัตโนมัติเพราะไม่มีใครช่วยเลยแล้วก็คนที่จะได้ขึ้นเป็นตอนนี้น่ะ 2-3 ปีข้างหน้า จะไม่เอาเขาไว้ และ จะไม่ไว้หน้าถอยยังทันอยู่ยังไงถ้าถอยต้องถอยก่อนพฤษภาหรือพฤศจิกายน